ได้ข่าวว่าบ้านหนองปรีงตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมได้ข่าวว่าได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านยั่งยืนของจังหวัดสุรินทร์ปีนี้นะครับผมนี่ผมขับรถผ่านมาทีไรครับ เราจะเห็นความสวยงามของหมู่บ้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดนะครับผมข้างๆก็จะมีการปลูกผักสวนครัวนะครับผมซึ่งปลูกมาตั้งหลายปีแล้วหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกนะ หมู่บ้านนี้ชาวบ้านสามัคคีกันนะครับ มีการทำเกษตรผสมผสานมีหลากหลายอย่างมีศูนย์เรียนรู้เยอะแยะมากมาย ชาวบ้านสามัคคีนะครับ ดูบ้านสะอาดสวยงามมากนะครับผมที่นี่บ้านหนองปรีตำบลโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมซึ่งได้ ส่งอำเภอลำดวนได้ส่งนะครับหมู่บ้านหนองปรีงเข้ารับการประกวดนะครับ เพื่อ เป็นหมู่บ้านยั่งยืนระดับจังหวัดตอนนี้ก็ได้เห็นว่าได้เข้ารับรางวัลแล้วครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะครับเวลาใครขับรถผ่านมาก็ดูสะอาดหูสะอาดตาครับผมเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้ก็ อลังการงานสร้างนะครับผมมีหลากหลายอย่างนะครับ ผมมาเรียนรู้มาดูได้ครับอยู่ที่นี่ครับผมเนี่ยดูครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำก็จะมีการปลูกผักปลูกไม้ผลอะไรหลากหลายอย่างเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะดูครับนี่ก็จะสิ้นสุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบ้านโชคใต้นั่นเองโอเค ขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม